วันนี้โจมาซื้อของนะครับ คือมีทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบปืน อุปกรณ์ขี่ม้า เสื้อผ้าแฟชั่น เสารั้วปูนทุกอย่างมันรวมหมดอยู่ในร้านนี้นะครับ Howdy สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โจมาซื้อของนะครับ โจก็เลยถือโอกาสแวะถ่ายบรรยากาศในร้านขายของให้เพื่อนๆดูพอดีนะครับ น่าจะทำคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษของสัปดาห์หนึ่งนะครับ ให้ดูว่าร้านอุปกรณ์ขายของในแบบเมืองนอกที่ไม่ใช่แค่ร้านขายอุปกรณ์ขี่ม้าอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับ supply store เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบไหน เดี๋ยวโจถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ คือมีทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบปืน อุปกรณ์ขี่ม้า เสื้อผ้าแฟชั่นของ country จำหน่ายอุปกรณ์การเกษตร ปุ๋ยทุกอย่างนะครับ เสารั้วปูนทุกอย่างมันรวมหมดอยู่ในร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้าน Coastal เดี๋ยวโจถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูแล้วโจจะพาไปดูเป็นโซนๆนะครับผม ไปข้างหน้าเนี่ยมีปุ๋ยนะเห็นไหมนี่ขายปุ๋ยเขาเรียกว่าเป็น sawdust ก็คือพวกเอาไว้ของไว้ปลูกต้นไม้หมดนะครับ นี่ขายดอกไม้กระถางต้นไม้อ่ารถลากนี่ เอาไว้พ่วงกับพวก เอ ที วี ยู ที วี ได้นะครับ รถแบบนี้นะข้างหน้าก็ขายโหของขายเยอะมากนะครับเนี่ยข้างหน้าจะเป็นพวกปุ๋ยของคนก็มาเยอะอยู่นะ ร้าน Coastal รถเข็น wheelbarrow รถตัดหญ้าอ่านี่ครับ ของเยอะมากนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูกว้างๆนะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันครับปุ้ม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 ทุชมาดูในโซนเสื้อผ้าก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝั่งของอาริอัตนะครับ นี่โจถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะรวมไปที่โซนอย่างปัจจุบันเนี่ยอาริอัตเป็นแบรนด์ชั้นนำไปแล้วกับ Carhartt นะครับ น่าจะ top top ที่สุด top form อยู่ สองตัวคืออาริอัตกับ Carhartt Cinch ก็น้อยลงแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น Wrangler Wrangler ก็จะน้อยนะครับ เห็นดูอุปกรณ์ของ Wrangler อ่าดูนะครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wrangler ของน้อยนะครับ ถ้ามาดูทาง Ariat คือแบรนด์เสื้อผ้าเขาพัฒนาเป็นอีกอย่าง มีทั้ง hood เสื้อยืดนี่จะให้ดูกว้างๆนี่ครับ โอ้โห เป็นไง ของเยอะมากนะครับนี่เสื้อ Ariat เก๋อยู่เด้นี่ แต่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับฮึบอืมให้ดูรอบๆนะครับโอเค เสื้อเป็นเสื้อ hood กางเกง Ariat ผมก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นรุ่นต่างๆ แต่รุ่นที่มีกางเกงแบบซีรีส์เยอะที่สุดน่าจะเป็น Wrangler นะครับนี่ Ariat โอเค Labor อืม โอเค นี่เป็นหมวกนะ โจให้ดูนี่ครับ อ่า จะพามาดูอีกตัวฝั่งนี้เป็น อ่า ที่โจให้ดูนี่จะเป็นแบบถูกนะครับ ก็เป็น Wrangler ธรรมดานะครับ นี่จะเป็น Slim Fit แบบธรรมดา มีหลายราคามากนะครับ มีหลายแบบ อันนี้คือ Cowboy Cut อ่า Cowboy Cut นะครับ จะเป็นอีกอย่างที่มีอะไรครับ นี่ Advanced Comfort อ่า Cowboy Cut เห็นไหมครับ Wrangler มีซีรีส์เยอะมากนะครับ Cowboy Cut โอ้โห ไม่หวาดไม่ไหว นี่เป็นเข็มขัด ส่งเข็มขัดนะ ดูร้านร้านเขาใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ อืม จะเป็นหมวก คือใครมาอย่างเงี้ยมีตาลายนะ เวลาเข้ามาอย่างนี้คือมันของเขาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวโจพาดูรอบๆอย่างเนี้ยโหของเยอะมากเลย ขนาดผมเองยังตาลายเลย ครับ เห็นไหมครับ Wrangler เยอะมากนะครับ โอ้โห ไม่หวาดไม่ไหว นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่าง Wrangler George Strait อ่า นี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แบบแพงๆเนี่ย ตัวละ สองสามพันนะครับเพื่อนๆ แบบแพง Relax Fit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไร Classic Fit โอ้โห เยอะมากนะครับ Wrangler Regular แบบธรรมดา อันนี้จะเป็น Cinch ทางฝั่งนี้ Cinch แบรนด์ Cinch ก็เป็นแบรนด์ที่พวก Reining เขาใช้กันที่นี่นะครับ โอ้ หมวก แบรนด์ Hoodie แบรนด์นี้ก็กำลังมาดังเป็นแบรนด์เสื้อผ้านะครับ โอ้ย อันนี้เป็น Levi's หมวก <laughs> ลงมาทางฝั่งนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกแบรนด์ฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเอาอาริอัสอีกฝั่งหนึ่ง อาริอัส อาริอัส อ๋อ แล้วเป็น Cinch เดี๋ยวจะพาดู Cinch นะครับ อันนี้ก็เป็น Beeps กางเกงใส่ทำงานนะครับ โจซื้อไปแล้วตัวหนึ่ง ราคาโหดนะครับ ผมบอกเลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยังไม่รวม tax นะครับ ดูนะ โอ้โห อันนี้ของจิปาถะของ Carhartt นะครับ เข็มขัด Carhartt เสื้อ Carhartt rainwear อ่าเสื้อพวกเสื้อใส่นอน Carhartt นะครับ ใส่ทำงานเสื้อกันหนาว นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้หมวกของ Carhartt นะครับ กระเป๋าตั้ง อืม โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูโซนรองเท้ากันบ้างนะครับ มันก็จะมีจิปาถะมาก มันไม่ใช่ร้านเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ว่ารวมๆมันก็จะมีของของหลายๆแบรนด์มารวมกันนะครับ รองเท้าต่างๆ Justin Ariat Muck Boot เอ่อหลายแบรนด์มากนะครับ อือหือ อ่า อย่างนี้จะเป็นแบบบูทยางธรรมดานะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ คล้ายๆแบบบ้านเราอาจจะหนากว่าหน่อย แต่ว่าคุณภาพของที่มาขายที่อเมริกามันดีหมดเกือบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเรียกว่า muck boot นะครับ มีตั้งแต่ไซส์เด็กยันผู้ใหญ่ แต่โจบอกนะครับ muck boot ราคาแพงมากนะครับ ถ้าถึงบ้านเราอย่างเราเอาไปในกรณีถ้ามีขายในบ้านเราเนี่ย คู่เกินละ ห้าพัน แน่นะครับ เพราะว่าคุณภาพมันดีมากๆนะครับ muck boot อย่างเงี้ยครับเขาเรียก muck boot ก็จะเป็นรองเท้าที่ใช้ใส่ลุยโคลนลุยโคลนลุยพวกปลักพวกนี้ครับ คือคุณภาพดีมาก แล้วก็เรื่องตลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องตลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับรองเท้า muck boot ยางที่ใช้ทำรองเท้า muck boot ส่วนใหญ่เนี่ยครับ made in Thailand นะ ผมบอกก่อนเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ตลกมากๆ เพราะว่าเป็นคุณภาพยางที่ถูกส่งมาผลิตแบบหนามากครับผม แล้วมันก็เป็นรองเท้าคล้ายๆรองเท้าบูทยางที่มีคุณภาพสูงมาก คือถ้าเทียบกับบ้านเราห่างชั้นกันเป็น สิบ เท่าเลยก็ว่าได้ นี่โจ พูดด้วยจากประสบการณ์โจที่โจใช้เองนะครับ เพราะตอนโจอยู่วิทยาลัยโจก็ใช้ยี่ห้อ Muck Boot นะครับ คืออย่างบูทยางบ้านเราคือถูกแล้วก็มันก็ตามคุณภาพนั่นแหละครับ แต่ว่าอย่างนี้คือมันแพงแต่มันคุณภาพคือมันใช้ได้ถึง สี่ห้า ปีแน่ครับ รองเท้าบูทยางคู่หนึ่งใช้ได้นานมาก ของโจก็เพิ่งพังไป นี่ครับแบรนด์นี้นะ นี่ แพงมาก มาปูอันนี้เป็นแบบผสมแล้วนะครับ box โอ้ อู้ตาลาย โอ้โห นี่แบบใหม่ นี่ก็เป็นแบบที่โจใช้อยู่นะครับ Justin แบรนด์นี้ อันนี้เท่าไหร่ สองร้อยสิบเก้า หกเจ็ดพันนะครับเนี่ย ดูนี่ครับ แต่สวยนะ ข้างหลังมีเป็นแบบ rubber พวกกันกระแทกกันถลอกด้วยนะครับ เป็นตัวยางนะครับ คล้ายๆเหมือนผิวยางของ Muck Boot คล้ายๆกันนะครับ เป็นยางคุณภาพดี โจใช้รุ่นนี้เหมือนกันครับ โจก็ใช้แบบนี้ของ Justin นะ นี่ Justin เหมือนกันแต่คนละสีนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ Double H อันนี้แบรนด์แท้ของอเมริกานะครับ อันนี้ดีมากนะครับ แบรนด์นี้ ทำทันสมัยดี อุ้ย ทันสมัย โอ้โห เอาให้ตาย โอเคครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นรองเท้ากึ่งๆแล้วนะครับ ทางฝั่งนี้ ยังมีบูทคาวบอยปนๆอยู่ แต่ว่าจะเป็น เดี๋ยวถ้ามาทางขวาจะเป็นแบบข้อสั้นนะครับ เพื่อนๆ นี่ แบบนี้ เข้ามามีหลงได้เลยนะครับ <laughs> ของให้เลือกเยอะมาก อันนี้เป็นโซนรองเท้านะครับ เดี๋ยวโจจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งทางโซนอุปกรณ์ทางการเกษตร แล้วก็อุปกรณ์ม้านะครับ ถุงเท้า โอ้โห นี่ผมให้ดูความละเอียดละออของฝรั่งในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องอุปกรณ์ที่เขาใช้นี่มันสำคัญมากนะครับเพื่อนๆ ถุงเท้ามีทั้งแบบถูกแบบแพง มีทั้งแบบแบรนด์นะครับ ในอย่างพวก Wrangler Carhartt เขาก็ผลิตแบรนด์ตัวเองนะครับ อย่างเงี้ยถุงเท้ามีให้เลือกเยอะมากนะครับ หลายราคาด้วย แพ็คแล้วเป็นพันก็มีนะครับ แพ็คหนึ่งแค่สามคู่อย่างเงี้ยครับ สามคู่พันหนึ่งลองนึกดูนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่ได้เวอร์ คือคุณภาพมันดีจริงๆนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นพวกเตาย่างพวก grill อุปกรณ์ย่างนะครับ สังเกตนะครับเขามีครบจริงๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นไง ซอสนั่นซอสนู่นซอสนี่ เวียนหัวไปหมดเลย อืมอ่ะไปทีละโซนนะครับเดี๋ยวโจพาไปดูทีละโซนฝั่งนี้เป็นกระทะ โอ้โห เป็นไงครับ ใช่ อันนี้จะเป็นพวกของแต่งบ้านเตาผิงนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ มันครบวงจรจริงนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นไง ดูราคาสิ มีราคาบอกปะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off โอ้โห อืม เป็นเตาผิงหลอกนะครับ ผมไม่รู้น่าจะให้ ปรับอุณหภูมิได้ด้วย โคตรเจ๋งเลยอ่ะ นี่ดูนี่ เป็นเตาผิงหลอกในบ้านแต่ปรับอุณหภูมิเป็นฮีเตอร์นะครับ เป็นตู้ฮีเตอร์ เท่มากอ่ะ เอาเรื่อง โห เดี๋ยวจะดูอันนี้เป็นอะไร มันจะเป็นพวกอุปกรณ์แคมป์แคมป์โดยรวมนะครับ อ่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก้าอี้ อี้สนาม Dixie Cup เออเดี๋ยวเราจะลองมา ไปเฉพาะโซนที่น่าดูก่อนนะ อุปกรณ์ตกปลา อันนี้จะมาทาง hunter แล้วนะครับ เป็นพวก hunter กระเป๋าของฝั่งนี้ อุปกรณ์ตกปลา นี่ผมให้ดูนะครับ นี่อุปกรณ์ตกปลานะครับ จัดหนัก โอ้โห เป็นไง โอ้โห เป็นไง มันละเอียดมากครับเพื่อนๆ แม้แต่ขนาดเป็นในแต่ละโซนคือ store พวกนี้ supply ของแบบเยอะมากนะครับ สต็อกของเยอะมากให้ลูกค้าได้มี choice เลือกของเยอะมาก ไม่ใช่แค่เรื่องม้านะครับ มันเป็นถึงเรื่อง supply อื่นๆด้วย material อื่น โอเค อันนี้เป็นพวกชูชีพของพวกเรือนะครับ นี่ยังอยู่ในโซนของพวก hunting นะครับ พวก hunter ที่ไว้พวกล่าพวกอะไรนะครับ เยอะมาก ปุ๊บ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโซนหนึ่ง โอ้โห สามพันหนึ่งพันละสามหมื่นพันละสามหมื่นก็นี่ก็แสนกว่าครับ ตู้นี้ ตู้เซฟนะครับ ตู้ตามราคาไม่ธรรมดา อือหือ อือหือ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ Steel อันนี้มา โอ้โหของเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ไปดูนะครับนี่เป็นของ steel โอ้โห เอาเรื่อง อือหือเครื่องตัดหญ้าเครื่องเป่า blower ทั้งนั้นเลยครับ จัดหนักมาก อืม ถ้าเป็นเรานึกถึงร้านพวกวัสดุก่อสร้างมันจะมีล้อเยอะขนาดนี้ไหมครับล้อที่เป็นเราไปใช้ทำ รถเข็นรถกอล์ฟรถโหได้หลายอย่างเลยครับเนี่ย อันนี้ก็จะมาเป็น มาเป็นโซนปืนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวโจให้ดูนะปืนเยอะมากนะครับ นึกว่าร้านบีบีกันเพื่อนๆดูนี่ครับมีแต่ปืนทั้งนั้นเลยนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนี่ก็เป็นโซนปืนของพวก hunter นะครับอืม ชุดปลอกใส่กล่องเก็บปืนโอ้เป็นไงครับ กระสุน อืมปลอกแม็กโอ้โห อืมของเยอะมากนะครับเพื่อนๆ อืม อันนี้อุปกรณ์เกี่ยวกับทางปืน นี่ก็จะเป็นพวกอ่า toolbox ของที่ไว้ติดหลังรถกระบะนะครับกล่องใส่อุปกรณ์ใส่ของลำกล้องโอ้โหแม่งเยอะไปหมดเลย เดินไปเดินมาผมก็เริ่มจะตาลายแล้วนะครับจริงๆของมันเยอะมากนะอ่านี่ตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวโจพาดูนี่เรามาถึงของโซนอุปกรณ์ลากนะครับจริงๆแล้วอย่างบ้านเราอาจจะไม่มี shop ที่ไว้มีของให้เลือกเยอะขนาดนี้เกี่ยวอุปกรณ์ลากหรือว่าของโดยรวมๆเดี๋ยวโจถ่ายตรงนี้ให้ดูนะตรงนี้น่าสนใจครับเนี่ยดูพวกของชุดลากนะครับมันละเอียดมาก นี่แบบนี้ นะครับ ไซส์บอลก็เลือกให้มีให้เลือกเยอะนะครับเห็นไหมครับโอ้โห ตรงนี้ strap เอาไว้รัดของนะครับ เยอะมากครับ นี่เป็นสายรัดนะครับพวกรถบรรทุกรถทรัคเขาใช้กัน กรองน้ำมัน อุปกรณ์ทำความสะอาด ดับเบิลยู ดี โฟร์ ดี น้ำมันเครื่องอ่าน้ำมันเครื่องทั้งหลายนะครับของเยอะมากโอ้โห อือหือ สัญญาณไฟนี่ หัว หัวเติมน้ำมันนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยของเยอะ โอเค ไฟท้าย อุปกรณ์ทำรั้ว ฝั่งนี้จะเป็นพวก ฝั่งนี้เป็นอุปกรณ์ทำรั้วแล้วครับ นี่พวกตะข่ายของทำรั้ว นี่ที่ไว้ใส่ขดลวดนะครับ เพื่อสวิงใส่ขดลวดนะครับ โอ้โห ของเยอะ อุปกรณ์ไฟฟ้าเกี่ยวกับรั้วที่เป็นรั้วไฟฟ้าเหมือนที่โจใช้ทำงานที่นี่ สายยางมีหลายไซส์หลายขนาดครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เป็นไง เยอะมากครับเพื่อนๆ หัวก๊อก อ่า มาใกล้ถึงของเกี่ยวกับการเกษตรแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็น พวกถังให้หญ้าให้น้ำให้อาหารพวกวัวหรือพวกสัตว์ อ่า ถัง เต็มเลยครับ จริงผมไม่อยากพูดเสียงดังมากนะ เกรงใจคนอื่นเขา <laughs> โอเค ระบบน้ำนะครับตรงนี้ ยา ก็ยังขายยาด้วยนะ ยาสัตว์นะ ไม่ใช่ยา ไม่ใช่ยาดูด ไม่ใช่นะ นี่ก็เป็นพวก bucket พวกถังนะครับ อ่า มาถึงโซนม้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น water filter เอาไว้เติมใส่ไว้ในถังน้ำนะครับ เวลาที่ม้าดื่มน้ำแบบในแปลงอย่างเงี้ย มันก็จะ fill up ขึ้นมาเอง เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรครับ ลูกลอย อ่า นี่เป็นกล่องลูกลอยจะเป็นแบบนี้นะครับ ของเยอะ เยอะอีกแล้ว พูดครั้งที่ร้านว่าของเยอะ อุปกรณ์น้ำมันก็จะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ อันนี้ bareback เห็นไหมครับ bareback มีหลายแบบมาก อืม pitchfork นี่อุปกรณ์ ที่วางอานแบบพิงผนัง mountain blocks นี่ครับ mountain blocks ก็มีเยอะ อึ๊บ มีหลายแบบมาก อึ๊บ มาดูโซนคาวบอยกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้โจเดินมาถึงตรงโซนอุปกรณ์เกี่ยวกับม้าโดยรวมนะครับ ทั้งแบบอังกฤษแล้วก็ western นะครับ เดี๋ยวโจถ่ายให้ดูนะครับผม แต่ถ้าพูดเอาตามความเป็นจริงร้านแบบนี้ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่กลางกึ่งกึ่งสูงนะครับ เพราะก็เป็นร้านที่ไม่ใช่ร้านขายส่ง การจะหาเจอร้านแบบขายส่งนั้นยากยากมากนะครับในอเมริกา ถ้าไม่ใช่ shop แบบ tack อ่าเขาเรียกไงครับ tack store จริงๆเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ คืออย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นขายของในราคาที่สูง เพราะมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ Paybacks อืม อืม นี่ก็เป็นขุม เชือก เพียบ มาทางฝั่งนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไร สายบังเหียนนะครับ มีหลายแบบ อันนี้ยังถือว่าน้อยนะครับเพื่อนๆ น้อยนะครับ สายระทึบ อืม โห ราคาไม่เบานะครับ อืม ยา ยาทั้งหลาย อืม อือหือ ปาก อืม อันนี้ถือว่าของน้อยแล้วนะครับ น่าจะคนซื้อไปเยอะละ อันนี้ก็จะมาโซนสุนัขนะครับ ปลอกคอหมาแมว เพียบ อือหือ นี่เป็นแบบหนังก็มีนะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ นี่ แบบเป็นหนังเหมือนเข็มขัดนะครับ มีของเยอะมาก โอเค นี่เป็นอุปกรณ์หมาแมว ฝั่งนี้ทั้งอาหาร ยา อ่า พวกสายรัดสายจูงทั้งหลาย โอ้ แบบแบรนด์ก็มีนะครับ แบรนด์ก็จะแพงนะโจว่า นี่ของคาฮาร์ดยังมีเลยครับ เอาไว้ใส่รัดพาหมาวิ่ง ซื้อให้หมาคัดดีไหมเนี่ย อืม อู้ เมื่อกี้ยังยังไม่ได้พาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวจะดูเฉพาะอันที่จำเป็น อ่า อันนี้แบบเชือก สมมติเราซื้อของไปทำเชือกจูงนะครับ มีราคาบอกนะครับ มีหลายประเภทเชือก เชือกมีหลายคุณคุณภาพหลายแบบนะครับ เห็นไหมครับนี่ มีหลายขนาดด้วย นี่ก็เป็นเชือกจูง โอเค ฟุตละ ใช้เป็นฟุตนะครับ ฟุตละสองเหรียญ ก็เอาเรื่องอยู่นะ นี่เป็นเชือก โอ เค หัวตะขอ อันนี้คือเราทำเชือกเองได้เลยนะครับ ปรับตามขนาดที่เราชอบเราสามารถเลือกได้นะครับ ใช้ได้ โอเค อืม มาครับ นี่ <laughs> โอเค อืม ก็ของอุปกรณ์ทำรั้วอีกครับเพื่อนๆ ไม่ใช่พวกทำรั้วอย่างเดียวครับ พวกของยึด supply พวกช่างนี่แหละครับ งาน ดี ไอ วาย ทั้งหลาย เนี่ยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห สกรูมีบอกเบอร์หมดนะครับ ว่าเบอร์อะไรยังไงบ้างครับ มีแบบไหนมีรูปภาพประกอบหมดนะครับ ดีมากเลยครับเพื่อนๆ น็อตนะครับ แหวนน็อตทั้งหลายนะครับ คือมัน โอ้โห ผมบอกเลยตาลายอ่ะ ใครมาอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็เป็นสายยางแบบม้วน สายยางแบบม้วนนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เยอะมากครับ ทางโซน ดี ไอ วาย นะครับ พวกประแจค้อนทั้งหลายนะครับ นี่ก็เลือกเอาตามใจชอบได้เลยว่า โอ้โห อยากได้ค้อนแบบไหนนะครับ มีหลายแบบมาก ค้อนสวยๆด้วย คือดูดีนะครับเพื่อนๆ มัน มันไม่ใช่แค่แบบใช้งานอย่างเดียว แต่มันคือเขาทำมาน่าใช้อะครับ นี่นะ อืม อู้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อันนี้ก็เป็นโซนของถุงมือนะครับ ของ เยอะมากครับ นี่ถุงมือ ทั้งถุงมือขี่ม้า ถุงมืออะไรมันรวมกันไปหมดนะครับ เยอะจริงๆครับเพื่อนๆ อือหือ เป็นไงล่ะ
A few moments later.
อืมอย่างที่บอกนะครับ คือถ้าเราแค่อ่าซื้อเป็นบางชิ้น เราซื้อแบบว่าซื้อแค่ใส่เองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามาแบบนี้ก็โอเค ถือว่า choice เยอะมากๆนะครับ แต่โจจะบอกว่าในระดับหนึ่งมันก็ยังเป็นราคาที่สูง และโดยเฉพาะอย่างปีนี้คนที่มาซื้อของผมบอกเลยนะครับว่าค่าครองชีพในอเมริกาปีนี้สูงมากด้วยภาวะสงครามหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็แพงของก็แพงขึ้นทุกอย่าง ราคาของแพงไปใน สองส่วนสาม ของราคาเดิมอย่างโจเคยซื้อของไปขายอย่างนี้ครับ อย่างโจก็ลำบากเพราะว่ามันแพงของมันแพงมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆครับว่าเนี้ยพยายามถ่ายให้ดูโดยรวมว่ากว่าจะมาซื้อของแต่ละครั้งมาซื้ออย่างเงี้ยซื้อไปขายไม่ได้แน่ครับ ถ้ามา store อย่างเงี้ยก็ต้องเจาะจงกว่าจะขับรถไปหากว่าจะขนของกว่าจะแพ็คกว่าจะ ship ลงเรืออีกมันมันเป็นขั้นตอนที่เยอะมากๆนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบเราสั่งผ่านออนไลน์แล้วมันไปถึงหน้าบ้านเราเลย อันนั้นก็จะโดนทั้งค่าภาษีค่าอะไรโดนในอีกลักษณะหนึ่งฉะนั้นเวลาที่มาซื้อของแบบนี้ครับมันมันเป็นเรื่องที่ต้องลงแรงต้อง ใช้เวลามันมันใช้หลาย ๆ อย่างนะครับมาแล้วก็อเมริกาปัจจุบันเข้าก็ยากมาก เพราะว่าตมมีการตรวจละเอียดวีซ่าคนที่ไปขอใหม่ปัจจุบันรู้สึกว่าจะขอไม่ได้เลยนะครับผมเล่นว่าร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบคนที่ไปขอตอนนี้ไม่ได้เลย ยังไงก็ตามนะครับ โจก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์เป็นสาระที่พอจะน่ารู้และน่าสนใจสำหรับเพื่อนๆนะครับยังไงฝากติดตามคลิปวิดีโอผ่านทางช่องของคาวบอยไทยใครก็ได้ไม่ว่าจะคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่แค่ทางรายการโจนะครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมกราบนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ข้างใต้นี้ด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าโจจะพาไปทำอะไร แล้วเจอกันครับ